สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ HONDA BRIO AMAZE ค่ะ ปี 2012-2014 นะคะ จะมาพร้อมลูกยางแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้า สนใจสอบถามก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ การรีวิวการเปลี่ยนมอเตอร์ฉีดน้ำฝนของ BRIO AMAZE นะคะ คุณลูกค้า ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องถอดแผงใต้เครื่องก่อนค่ะ จากนั้นตัวมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะคะ จะอยู่ที่ถังฉีดน้ำฝนแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า เราจะนำไขควงนะคะ ดันมอเตอร์ฉีดน้ำฝนออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงออกจากปลั๊ก พอนำอันเก่าออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำตัวใหม่เข้าไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเอาจุกยางที่ทางร้านมีแถมไว้ให้ใส่ไปก่อนค่ะ เพื่อกันน้ำรั่วค่ะ ต่อไปนำมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะคะ เสียบเข้าปลั๊กเหมือนเดิมค่ะ คุณลูกค้า และนำมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะคะ ใส่ที่ถังฉีดน้ำฝนเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณลูกค้า เสร็จเรียบร้อยค่ะทำง่ายมากเลยนะคะ สนใจสอบถามกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook น้องญาอะไหล่รถนะคะ หรือช่องทางอื่นๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ